ก็สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับถ่ายไปเรื่อยนะครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนข่าวที่น่ารักของลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวความเคลื่อนไหวงานลุงพลป้าแตนนะครับมาแจ้งมาบอกนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไปอัปเดตข่าวข่าวหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ อ่าหลังจากพี่อุ๊บนะครับได้เดินทางไปทอดกฐินที่จังหวัดอุทัยธานีมาเนี่ยนะครับ ก็หลังจากดูคลิปพี่อุ๊บเต้นกับพี่สิตางเนี่ยอืม เรียกได้ว่าบอกมันหยดกันเลยทีเดียวนะครับก็หลังจากพี่อุ๊บได้บุญใหญ่กันไปแล้วพี่อุ๊บก็ไม่ลืมที่จะเสี่ยงโชคอีกตามเคยนะครับ ซื้อลอตเตอรี่เรียกได้ว่ายกแผงกันมาเลยนะครับก็ขอบอกเลยว่าเลขพี่อุ๊บเนี่ยแม่นมากจริงนะครับ งวดก่อนนี่ถูกกันไปหลายใบนะครับรับเงินกันเกือบ สองแสนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูโพสต์ล่าสุดลุงพลนะครับ เป็นข่าวข่าวงานของลุงพลป้าแตนนะครับ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับว่า อ่าวิ่งรอกกันรัวๆนะครับวันลอยกระทงกับลุงพลป้าแตนและพี่อุ๊บ งานลอยกระทงนะครับตลาดโรงเกลือท้ายเกาะสามโคกปทุมธานี สามสิบเอ็ดตุลาถึงหนึ่งพฤศจิกา หกสามนี้นะครับ บอกด้วยว่างานวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลา เวลา สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกานะก็จะได้พบกับคอนเสิร์ตพี่จินตหราพูนลาภด้วยนะครับ หลังจากนั้นลุงพลกับป้าแตนจะขึ้นเวทีต่อเลยนะครับจาก สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา แถม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายังมีทัพดาราดังนะครับ ให้รับชมความสวยความหล่อกันอีกเพียบนะครับล้นเวทีกันเลยจ้า ครับพี่อุ๊บยังบอกฝากบอกด้วยนะครับว่าแฟนคลับลุงพลป้าแตนพี่อุ๊บเนี่ยก็ให้ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมอ่าก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นำมาแจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับของเราได้รับทราบนะครับ อ่าก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเรื่องราวข่าวข่าวล่าสุดของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดอยู่คนดูเป็นพันเลย ไลฟ์สดอยู่คนดู เยอะครับเป็นพัน